ก็เป็นเคสต่อเนื่องนะที่ครั้งที่แล้วที่มาแชร์ไว้นะคะ ที่คุณแม่อายุ
ค่ะ
แปดสิบหก ที่บอกว่าขาบวมแล้วคุณหมอจะให้ฟอกฉุกเฉินทางครอบครัว ก็ไม่ให้ฟอกแล้วก็คิดว่ายังไงก็ไม่ให้ฟอก เพราะว่าตอนที่ที่เล่าคราวที่แล้วเนาะที่คุณแม่เขาที่มารับเจลแม่แม่เขาจะมารับเจลที่บ้านพี่ทุกเดือน ก็ทานมาปีนี้เข้าปีที่แปดแล้วนะทุกเดือนเราจะเจอกัน
โอ้
และและช่วงโควิดก็หายหายไปจากการส่งผลตรวจ เราก็คิดว่าเพราะก่อนหน้านี้ค่า
ค่ะ
จี เอฟ อาร์ นี่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สำหรับเราอะอายุ แปดสิบ กว่านี่พี่ว่า perfect แล้วนะ แต่ปรากฏว่าหลังจากโควิดมาเอ้าทำไมแม่เดินไม่ได้ทำไมแม่เท้าบวม เอ้าเราก็เริ่มผิดสังเกตแล้ว เอ้าทำไมแม่เท้าบวมนี่คือมันเป็นอาการสัญญาณของไตระยะที่ห้าแล้วนะ พอวันนั้นก็เลยเออขอในขอดูขาหน่อยซิว่าขาขาบวมนี่มันบวมขนาดไหนใช่ไหมปรากฏว่าพอไปเห็นด้วยตาตัวเองก็ตกใจ คือบวมเป่งเหมือนกับเราเราสูบลมเข้าถุงมืออะบวมขนาดนั้นแล้วพี่ก็เลยไปเช็คดูก็เลยกดไป
ค่ะ
บุ๋มลงไปแล้วก็ออกจะซีดซีดเหมือนกับว่ามันมันเลือดมันหนืดมาก เพราะว่าผลเลือดมันคงจะสกปรกมาก แต่อันนั้นเป็นการจินตนาการของเราก็เลยบอกเขาว่าวันนี้ให้พาแม่ไปตรวจเลย ไม่ต้องรอหมอนัดแล้วในครั้งต่อไปให้พาไปตรวจวันนี้เลย เพราะว่าถ้ามันบวมขนาดเนี้ยรับประกันเลยว่าหมอจะจะต้องคุยเรื่องฟอก พอพี่พูดแบบนี้ปุ๊บเขาบอกใช่หมอจะให้ฟอก เอ้าแล้วทำไมอยู่ดีๆหมอจะให้ฟอกบอกมันไม่ได้อยู่ดีๆแน่ จะต้องเข้าสู่ภาวะไตเสื่อมระยะที่ห้าแม่ก็ไม่แล้วแม่ก็เครียดมาก เดี๋ยวก่อนตอนนี้ถ้าเราจะสู้คือเราต้องเอาผลตรวจมาก่อนก็ให้เขาไปตรวจ ปรากฏว่าก็จริงอย่างที่เราสันนิษฐานขาที่บวมเนี่ยเพราะว่าค่า บี ยู เอ็น ไม่ควรจะเกิน ยี่สิบ ปรากฏว่าปาไปหนึ่งร้อยสี่สิบสาม <laughs> หมายถึงว่าโอ้ตามประสบการณ์แล้วฉี่ออกก็ดีแล้ว แล้วก็ไม่หัวใจวายไม่น้ำท่วมปอดไม่ช็อกไปนี่ถือว่าแม่ดีมากอ่ะโอเค พอเราดูแล้วค่า บี ยู เอ็น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ค่า Creatinine สามจุดหนึ่งห้า ค่า จี เอฟ อาร์ ก็อย่างที่เราสันนิษฐานไปเลย ก็อยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด เราก็มาวางแผนกันว่าเราจะทำยังไงถ้าไม่ให้ฟอกก็จะสู้กันสักตั้งอันแรกเลยคือต้องลดเรื่องของการปรุง แล้วจะใช้ยังไงแม่ก็ยังติดรสชาติ ยังต้องกินน้ำพริก ก็เลยสืบว่าเออแม่ทานอะไรบ้าง ปรากฏว่ารู้ว่าปลาดีที่สุด อย่างที่เราเคยพูดให้คนผู้ป่วยโรคไตฟัง แต่คุณพระช่วยเขากินปลา ก็กินปลาไปบางวันก็หนึ่งตัวอย่างเงี้ยถ้ากินหนึ่งตัวนี่คือกินไปเรื่อยๆไง รู้ว่าปลาดีไง ก็ทอดมาให้แม่หนึ่งตัว แม่ก็กินไปเรื่อยๆ ทั้งไข่ทั้งปลา แล้วก็หมอบอกว่าให้แม่กินไข่ต้มวันละหกฟอง เราก็ไม่เข้าใจว่าค่า บี ยู เอ็น สูงขนาดเนี้ยทำไมหมอถึงยังให้วันละหกฟองนี่โคตรเยอะนะไม่ใช่เยอะธรรมดานี่นะเออก็เลยตั้งคุยกันว่าให้ถ่ายรูปทุกอย่างที่แม่กินต้องบอกกับคนเฝ้าก่อนกลัวแม่จะหิวกลัวแม่จะหิวมากจนไม่มีแรงก็เสิร์ฟตลอดภาพจำคือเราต้องกินอาหารครบสามมื้อแต่เราก็ต้องคุยกันก่อนว่าปัจจุบันนี้มันเกินไปน่าจะเกือบสิบเท่าถ้าเรายังเสิร์ฟแบบนั้นเราอะให้แม่ตายเร็วเพราะว่าที่ค้างอยู่เนี่ยร้อยสี่สิบกว่าเนี่ยมันจะออกไปหมดเมื่อไหร่หรือมันจะต้องไปฟอกก่อนฉุกเฉินก็ไม่รู้ก็มีวิธีวิธีเดียวคือเราจะต้องนำเข้าให้น้อยที่สุดและถ้าแม่ยังปัสสาวะออกมันก็ยังคงขับออกได้เขาถ่ายมาให้ดูสามมื้อเลยนะแล้วก็พี่ก็บอกว่าถ้าแม่หิวเอา umi ให้ทานคือถ้าไม่จำเป็นก็ก็กำหนดให้เขาคือข้าวหนึ่งช้อนน้ำซุปน้ำซุปสต๊อกเนี่ยก็จะใช้สูตรเดิมก็คือหัวหัวใหญ่กระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยก็สูตรเดิมที่พวกเราใช้กันแต่มันต่างคือให้เคี่ยวไว้ก่อนวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็เอาไปใช้ทั้งวันเขาก็ทำแบบนี้แล้วก็ถ่ายรูปมาให้เป็นถาดน่ารักมากก็จะเน้นให้เป็นปลาแต่เป็นปลาแค่ช้อนเดียวแล้วก็น้ำซุปผักต่างๆยังต้องมีผักวันละช้อนช้อนสั้นอ่ะให้ทำง่ายๆอ่ะไม่ต้องเครียดเอาผักทั้งหมดไปต้มแล้วก็ทุกมื้อต้องมีผักแก้ไปประมาณสัก สี่ห้า วันก็เริ่มถ่ายเป็นปกติเขาก็จะถ่ายรูปมาให้น่ารักมากเลยจะเป็นน้ำซุปหนึ่งถ้วยแล้วก็ผักที่นึ่งหรือผักที่ลวกโดยน้ำซุปหนึ่งช้อนแล้วก็มีข้าวแล้วก็มีผลไม้ผลไม้บอกเอาของงดก่อนนะช่วงนี้เราก็ทำแบบนี้แล้วหนึ่งสัปดาห์เราก็ไปตรวจทีนึงผลที่ได้ก็คือว่า ลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆค่าของเสียนะก็อย่างที่ที่ส่งไปให้คราวที่แล้วแล้วพอมาถึงณวันที่สิบเจ็ด
ค่ะ
สิบเจ็ดเดือนที่แล้วโอ้คุณหมอชมแล้วก็คุณหมอบอกมันมหัศจรรย์มากแต่เราอะรู้ว่ามันไม่มหัศจรรย์เพราะว่าเขาทานเจลเนี่ย umi เนี่ยจะบอกว่าอ่าเขาจะมารับสี่กล่องเนี่ยหนึ่งสัปดาห์เขาทานหมดถามว่ากินวันละกี่ซองบอกเขาบอกปกติอะวันละสิบกว่าซองแล้วแต่ตอนนี้ไม่นับแล้วเพราะว่าแม่ก็ติด umi ซะละหิวก็จะไปเด็ด umi หรือดูดก็คือมันเยอะมากจนถึงขนาดว่าก็เขามารับสัปดาห์ละสี่กล่องอะแม่กินคนเดียวก็จะเป็น
<chuckles>
umi เป็นหลักนะ umi สีเขียวแล้วก็ตัวฮาร์ดทีนี้ตัวฮาร์ดเนี่ยแม่จะบอกว่าที่เคยหายใจไม่ออกอะที่เพลียน่ะพอกินฮาร์ดเข้าไปเนี่ยสักพักหนึ่งอะแม่เขาจะหายใจโล่งอันนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าเออมันจะไปบำรุงหัวใจอยู่แล้วแล้วก็ช่วยเรื่องการอ่อนเพลียนะคะอันนี้ก็เน้นเลยว่าถ้าสมมุติว่าอย่างบางคนน่ะอยากจะให้ได้ผลเร็วๆแต่แบบบางทีเอ่อมันก็ไม่เพียงพอสารอาหารที่เข้าไปในร่างกายมันก็ไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นเคสนี้เป็นเคสตัวอย่างอีกเคสหนึ่งที่สำหรับว่าคือไหนๆมันไม่มีทางแล้วอะครอบครัวนี้เขาก็เลยเป็นทางเลือกสุดท้ายที่เขาจะดูแลพ่อแม่แบบเขาบอกแบบนี้นะคือยังไงก็ไม่ให้ไปฟอกแน่นอนแม่กินได้เท่าไหร่กินไปเลยผลมันก็ออกมาแบบณวันที่สิบเจ็ดผลตรวจครั้งสุดท้ายคือค่า
อืม
บี ยู เอ็น เหลือเจ็ดสิบหกจากหนึ่ง ร้อยสี่สิบสาม ลดลงไปก็เจ็ดสิบกว่านะใช่แล้วก็ตัว
ครึ่งหนึ่งได้นะ อืม
ซี อาร์ จาก สามจุดหนึ่งห้า ลดลงมาเหลือ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง
โอ้
แต่ที่แบบมหัศจรรย์ที่สุดที่หมอบอกตกใจไม่เคยเจอเคสนี้มาก่อนก็คือค่า จี เอฟ อาร์ จากระยะห้าเนาะ สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด ขึ้นมา ยี่สิบสามจุดสามเก้า หมอบอกไม่เคยเห็นคนอายุมากเท่านี้แล้วก็สดใสแล้วก็ขาที่เคยบวมแบบเหมือนถุงมือกลางเนี่ยไม่วันนี้กลับมาเป็นปกติทุกอย่างดีหมดเลยยกเว้นเหลือเรื่องของโซเดียมต่ำซึ่งเขาต่ำมาตั้งแต่ตอนที่ค่า
อืม ค่ะ
บี ยู เอ็น สูงแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่าดีขนาดนี้ก็เลยให้โบนัสนิดนึงก็สามารถเติมซีอิ๊วขาวลงไปได้หน่อยนึงสามารถทานเกลือแร่ได้อันนี้คือโบนัสสำหรับตัวโซเดียมก็จะเพิ่มให้นิดหน่อยเพราะว่าไม่ไม่งั้นมันจะวูบก็ยังคงลดโปรตีนไปเรื่อยๆแต่ที่ผลได้ดีในเคสนี้พี่คิดว่าเอาให้ห้าสิบห้าสิบแล้วกันคือหนึ่งได้สารอาหารเจลพัดไปเยอะมากจนทำให้ร่างกายเนี่ยฟื้นแบบชัดเจนสามสิบสามวันนะตั้งแต่วันแรกที่บวมจนหมอสั่งฟอกจนมาถึงวันนี้อีก
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้องปรบมือให้กับคุณพยาบาลประจำตัวก็คือลูกเขาเอ่อลูกเขาดูแลอย่างดีมากทำอาหารแล้วก็ถ่ายรูปเพราะฉะนั้นการที่ทำอาหารแล้วถ่ายรูปมามันช่วยให้เรา control เรื่องของปริมาณค่าของเสียให้มันปรับลดได้ดีก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าทำแบบนี้ก็หลายๆเคสลองเอาไปทำเป็นตัวอย่างดูนะคะถ้าไม่ถ้าไม่รู้ว่าปริมาณมันไม่รู้มันเหมาะกับเราหรือเปล่าลองถ่ายรูปแล้วก็มาปรึกษากันเนาะผลก็จะออกมาเป็นแบบนี้เพราะหลายคนบอกว่าอดจะตายอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่เพิ่งไปทานทุเรียนมาอย่างเงี้ยเอามันก็ไม่ใช่เออแล้วก็
<chuckles>
ปลามันดีต่อผู้ป่วยแต่กินเป็นตัวมันก็ไม่ใช่ถูกไหมอ่าต้มต้มยำเผ็ดทานได้แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเออเอาน้ำต้มสต๊อกมาคิดว่าเป็นน้ำซุปอย่างเงี้ยเออไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์แต่เป็นน้ำสต๊อกเงี้ยอ่าหลายคนก็ไม่ทราบว่าเออมันใช้มันใช้ไม่ได้นะมันใช้แทนกันไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากเป็นกำลังใจให้หลายๆคนที่ได้ดูคลิปนี้นะคะว่าการลดของเสียถ้าไม่อยากฟอกการลดค่าของเสียเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ห่างไกลการฟอกไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้สำหรับเคสตัวอย่างวันนี้นะคะก็เอามาแบ่งปันให้หลายๆท่านได้ดีใจไปด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะumiนี่ถ้าเรามีกำลังกระหน่ำไปเลยค่ะผลออกมาก็จะดีแบบนี้นี่หนึ่งเดือนสามสิบสามวันเท่านั้นเองคุณหมอก็ปรบมือให้คุณแม่อายุแปดสิบหกนะคะยินดีกับครอบครัวด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่ป้อมมากๆค่ะก็โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเนาะก็สิ่งสำคัญก็คือเรื่องอาหารเนาะก็สำคัญนะคะทั้งบอกลูกค้าบ่อยๆมากเลยว่าเลือกชนิดถูกแล้วเราต้องกำหนดปริมาณด้วยนะคะเนาะแล้วก็อีกหนึ่งก็คือภูมิกับฮาร์ทของเรานะคะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ